สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้อยู่ในงาน Riverdale Marina Used Boat Market ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกของประเทศไทยด้วยที่มีการจัดงานเรือมือสองที่ใหญ่ขนาดนี้ดูความกว้างนะครับ จนทำให้ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อเรือมือสองเนี่ย กับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยเราจะทำยังไง เราจะดูเรือยังไง ว่าเรือลำนี้น่าซื้อไหมเหมาะสมกับราคานั้นไหมนะครับ จึงเป็นที่มาของคลิปวันนี้นะครับ ดูเรือมือสองเราจะดูยังไงกันดีนะครับ ตอนนี้เราจะมาคุยกันถึงนี้ฟุก
ครับ
คือตอนนี้เราอยู่ในงานมันมีเรือมือสองทั้งนั้นเลย
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วเมื่อวานนะลูกค้าผมอ่ะเขาซื้อเรือเราบอกพี่วีผมไม่รู้เรือเป็นไงอยู่ที่สุราษฎร์
ครับ
ให้ผมบินไปดูเรือที่สุราษฎร์
อ่า
ผมก็เออสมมุติคนเล่นใหม่ๆอ่ะอยากซื้อเรือแล้วอยากได้เรือมือสองเขาจะดูยังไงอ่ะ
ครับ
น่ามันน่าสนใจใช่ไหมทุกคนคนไม่รู้เรื่องอ่ะควรจะดูยังไง
อืม ครับ
ใช่ไหมไม่ให้แบบซื้อเรือแล้วซื้อกลายเป็นซื้อแพงคือต้องพูดอย่างนี้ซื้อแพงหมายถึงสภาพเรือกับราคามันสูงกว่า
อืม อืม อืมอืมอืมครับ
ใช่ไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นมันควรจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไล่ไล่ไปทางนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ขึ้นมาแล้วกัน
ได้ได้ครับผม
ตรงนู้นจะนิ่งกว่า
อือฮึ
มันจะมีอะไรบ้างครับฟุกเรื่องราคาเรือหลักๆปีนะ
หลักๆหลักๆเรือมือสองที่ที่ผมดูเป็นหลักเลยนะครับผมดูเรื่องของตัวเครื่องยนต์ก่อน
อ่า อ่า
คือเครื่องยนต์เหมือนหัวใจสำคัญเลย
ใช่
ถ้าเรือดีมากแค่ไหนเครื่องยนต์ไม่ดี
ชั่วโมงใช่ไหมชั่วโมงดูอย่างแรกก่อนอ่ะ
ชั่วโมงใช่ถ้าชั่วโมงเยอะมากอะไรเงี้ยผมอาจจะแบบตัดออกเลย
อ่า อืม อ่า
ใช่เพราะการที่ชั่วโมงมันเยอะหมายความว่าเรือมันผ่านการใช้งานมาเยอะมาก
อ่าเออ
คอสค่าใช้จ่ายเราต้องเปลี่ยนในการแบบในการซ่อมมันค่อนข้างเยอะฮะ
ใช่ บางทีถ้าเยอะมากๆมันจะต้องเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนสูบเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ไปเลยนะเยอะแยะเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าหลักแสนเลย
อือฮึแล้วก็ถัดมาทั่วๆไปก็ปีเรือครับ
อ่า อ่า
คือปีเรือเราดูอะไรปีเรือเราเราดูที่เอ่อดีไซน์ของตัวเรือ
อืม
เรือที่ปีเก่ามากๆดีไซน์จะไม่เหมือนกันแล้วก็เอ่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอย่างเช่นพวกการมินตัวจอวัดเกจต่างๆอะไรเงี้ยก็จะไม่เหมือนกันครับ
ดีไซน์จะไม่เหมือนกัน นะครับ อืม อืม อ่า
ใช่
โอเคทีนี้ ดูเครื่องดูชั่วโมงแล้ว
ใช่
คุณควรจะฟังเสียงเครื่องเป็นด้วย
อ่าถูกต้องครับใช่ครับ
นะครับคือเวลาเครื่องวิ่งไปจะต้องไม่มีเสียงแกะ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 อะไรอย่างเงี้ยไปตลอดทางคือเสียงที่มันผิดปกติ
อืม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  ใช่ใช่ใช่
นะครับนั่นคือ อาจจะไม่รอดได้
อาจจะไม่รอด
นะครับแต่ส่วนตัวเรือดูง่ายกว่าเครื่องเพราะเราดูด้วยสายตาได้
<laughs> ใช่ ใช่
นะครับอ่าอย่างที่ฟุกบอกเมื่อกี้ดีไซน์ของเรือ
ก็ อ่าฮะ ครับ
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นปีเก่าหน่อยดีไซน์อย่างเงี้ย
อ่า ใช่ อย่างอันนี้ผมดูด้วยตาก็น่าจะประมาณสองพันหกอะไรประมาณสองพันสี่
อ่าไม่เกิน
สองพันหกอ่า
อ่า
ครับผม
นะครับตัวนี้เป็น bow rider
บาร์ไรเดอร์ครับ ก็ทั่วๆไปตัวตัวเรือถ้าเป็นภายนอกเองผมเองอะผมก็จะดูว่าเอ้ย
อ่า
เรือเคยทำสีมาหรือเปล่าหรือว่าคือการซ่อมสีเรือมันก็มีหลายแบบมีทั้ง
อืม
gel coat ทั้งสีรถยนต์ทั่วไปซึ่ง
อืม
ปกติตัวเรือที่มันออกมาจากโมเรือแล้วอะครับเขาจะใช้ตัว
อืม
gel coat เป็นหลัก
อืม
ซึ่งการที่เราไปทำสี gel coat ใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่าใช้จ่ายในการทำอะค่อนข้างสูง
อ่าเขาก็จะทำสีรถมาใส่
ผม ใช่ผมผมเรียกได้ว่าเข้าตัวหนึ่งเลยได้เลยอ่าฮะ
อ่าอ่า
ก็จะดูว่าเอ้ยอย่างตามเนี่ยตามขอบเนี่ยเขาเคยมีแกะหรือเปล่าหรือว่ามีรอยเป็ดเทปพ่นหรือเปล่าตัวเรือเคยมีชนเคยมีรูกระแทกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
อืม อืมเอางี้ ผมอธิบายต่ออย่างนี้ของสองฟุกนะครับเวลาการที่จะดูว่าเรือโดนทำสีมาหรือเปล่าคือ
ครับ
ซ่อมแบบช่วยๆอ่ะ
อืม
มันจะเห็นด่างเป็นวงเลย
อ่าใช่
นะครับถ้าบางคนถ้าไม่ช่วยคือเขาจะพ่นทั้งแถบเลย
อือฮะ ใช่
นะครับเราต้องพ่นสองฝั่งด้วยนะเพราะว่าการผสมสีเอาเอาว่าเจลโค้ดก่อน
อ่า ครับ
ให้มันออกมาเหมือนเดิมมายาก
อืมใช่
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นเห็นลายพวกนี้แน่นอนนะครับ
ครับ การการที่ซ่อมเห็นเป็นจุดบางทีอาจจะไม่ได้หมายความว่าเรือนั้นเคยชนหนักมา
อ่า
ก็ต้องดูอีกทีเหมือนกันเพราะว่า
ใช่
บางทีเจ้าของอาจจะเป็นคนที่เนียบมากการเห็นแผลแบบเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไม่ชอบทำสีเลยก็ก็มีเหมือนกันใช่
อ่า ใช่ มันจะมีแบบ สมมติรูแค่นี้แต่ว่าเวลาเขาทำสีจริงเขาต้องขัดเป็นวงใหญ่
อ่า ขัดชายเป็นวงใหญ่เลยใช่
นะครับนี่
อ่าฮะ
อันนี้คือดูตัวเรือ
ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือผมจะพยายามเลือกเรือที่สนิมน้อย
นะครับ อืม
อ่าการที่เรือมีสนิมน้อยหมายความว่าเจ้าของเรือดูแลเครื่องดูแลตัวเรือนั้นอะได้ได้ได้ดีในระดับระดับหนึ่ง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังว่ามีตัวเครื่องไปดูเรือสนิมกัน
อ่า อือฮึ
อ่ะเรามาดูข้างหลังนี้อีกอย่างหนึ่งว่าปีเรือลึกไหมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเฉพาะเรือนอกนะ
ครับครับ
เรือญี่ปุ่นไม่ต้องไปหานะ
<laughs>
ส่วนมากเพจเรือจะอยู่ข้างหลังนี่
ด้านหลังขวาครับเป็นหลักจะไม่อยู่ด้านท้ายเรือตรงนี้บางลำก็อาจจะมีด้านข้างตรงนี้สักหน่อยหนึ่งใช่ข้างๆแต่หลักๆแล้วทั่วๆไปหลังขวาครับตรงนี้
ด้านข้าง อ่า อ่าอย่างปีนี้
สองเลขท้ายอ่ะฮะ
อย่างลำนี้ปีอะไรเอ่ย
สองเลขท้ายเนี่ยจะบอกเอ่อปีเรือก็คือหนึ่งเก้าเก้าแปดถ้ามันขึ้นเป็นศูนย์หกก็คือสองพันหก
เรือปีสองพันหก
อ่าประมาณนั้น
นะครับ
ใช่
แล้วก็สนิมอย่างที่ฟุกว่าก็คือเนี่ย
อืม
ดูแลเรือไม่ดีบางทีใบจักก็ขึ้นสนิมด้วยนะสแตนเลสเนี่ย
ใช่ใช่แต่ถ้าอย่างอันนี้ผมผมมองว่าอันเนี้ยค่อนข้างโอเคนะแบบไม่ได้มีคราบสนิมอะไรเลย
นะครับ อ่า เนี่ยบางทีมันจะมีคราบอยู่ตรงนี้เลยนะ
ใช่ใช่
อ่าก็คือเขาดูแลเรือดีอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าโดยทั่วไปสายตาสิ่งที่ข้างนอกกังวลก็ก็จะมีเอ้ยซีน
คราบน้ำมัน
อ่าครับน้ำมันมีรั่วไหมเอาไว้ง่ายเลยคือเรือจอดอ่ะจะมีตรงเนี้ยหยดหรือเปล่าที่พื้นตรงนี้
อ่า อ่าที่พื้นตรงนี้
แล้วก็สำหรับเครื่อง inboard เนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอันนึงคือตัวยาง
ครับ
bellow
อ่า
เพราะว่าต้องบอกว่าเรือมันจอยกันด้วยตัวยางตัวนี้ถ้าน้ำมันรั่วเข้าไปแสดงว่าน้ำมันก็เข้าไปในเรือเหมือนกัน
อืม เดี๋ยวผมอธิบายให้
อ่าฮะ
คืออีตรงเนี้ยมันจะเจาะทะลุเข้าไปในตัวเรือถูกป่ะตอนนี้สิ่งที่มันจะต้องออกมาก็คือมีทั้งสายเกียร์สายไอ้เพลาอะไรพวกเนี้ยมันจะต้องมียางหุ้มเอาไว้เพื่อกันน้ำให้มันทะลุเข้าไปนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
ยางเนี่ยสำคัญ
สำคัญมากครับ
เวลาจอดเขาไม่จริงๆเขาไม่ให้กระดกหางอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
จอดแบบจอดยาวๆเขาให้เอาหางลงเพื่อให้ยางมันโดนหนีบอยู่
อืม ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
นะฮะอันนี้ยางมันโดนยืดอยู่
ใช่
ถ้ายางรั่วป๊าบจอดเอาไว้คือน้ำเข้าเรือจมเลยนะ
ใช่ แต่ก็ถ้าเราเจอเห็นว่ายางรั่วตอนที่เราจะซื้อเรือก็ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ไม่ไม่ได้แพงด้วยไม่ได้แพงมากด้วย
คือการเปลี่ยนยางก็จบ ใช่ใช่เปลี่ยนยางไม่กี่บาทก็จบแต่ว่าควรเปลี่ยนเพราะมันคือสิ่งสำคัญ
อ่าฮะ ใช่
ที่คนจะมองข้ามกันไป
อืมจอดเรือ
นะฮะ
จอดเรือข้ามคืนอย่างเงี้ยนอนไม่นอนไม่เป็นสุข
ใช่
รอโดนมาแล้ว <laughs> อันนี้อันนี้เครื่องนี้โอเคอยู่นะ
ครับผม อ่าเครื่องนี้โอเคนี่สี่ใบด้วย
อ่า
อ่าได้สี่ใบแล้วก็อาโนดตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่
นะครับ อืม
อ่าฮะอาโนดตัวเนี้ยลองสังเกตดูใหม่กิฟเลยแสดงว่าเอ้ยเรือลำเนี้ยอาจจะใช้แบบเพิ่งเปลี่ยนมาหรือก็ใช้มันมาน้อยหรือว่า
อืม
ไม่แทบจะไม่ได้จอดทะเลเลย
อ่า
อะไรแบบนี้
นะครับ
อ่าฮะ
อ่ะอย่างปีอย่างปีเรือลำนี้ก็จะดูตรงนี้
อ่า
ศูนย์หนึ่ง ฟุกเดาผิดเมื่อกี้ฟุกเดาที่ศูนย์ ศูนย์หก
เออศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์หก
อ่าอันนี้ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเรือกี่ปีมาแล้วว่าศูนย์หนึ่งเนี่ยยี่สิบกว่าปี
ครับ อืม
ยังสภาพดีอยู่เลยนะ
ครับสองพันห้ายี่ห้าปี
อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องที่
อ่าฮะ
สภาพเก่าหน่อย เป็นเอาบอร์ดก็แล้วกัน
ตอนนี้จอห์นสัน
จอห์นสันนี่แต่จริงเรือลำนี้เรือสวยนะเนี่ย
อืม อืม
เขาทำสีมาใหม่นะ
ใช่อันนี้ทำสีใหม่แต่ถ้าถามผมอันนี้ทำสีดีนะ
อืม
ดูดีนะอืม อือฮึ
จากจอห์นสันก็ ติก็คือติเครื่องลำเนี้ย เขาจะด่ากูไหมเนี่ย <laughs> คือจอห์นสันอ่ะเขาเดี๋ยวนี้จะไม่มีแล้ว
อ่า
นะครับ
ครับ
ไหนอะ งานนี้มีแต่เรือสวยๆอะเรือเรือสนิมมีไหมเนี่ย อ่ะญี่ปุ่นนี่เลยอ่ะ
อันนี้สองจังหวะครับ
อ่า
จะมาห้าเจ็ดสิบ อือฮึ
อ่ะ
อืม ขออนุญาตนะครับ ปึ๊บอ่านี่เปิดเครื่องขึ้นมาก็คือสภาพเครื่องภายใน
อืม อ่าเนี่ยครับพอเครื่องเก่ามากๆก็จะมีทั้งขี้เกลือทั้งหัวสนิมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อือฮึ
ตามจุดตามอะไร คือบางทีอ่ะเครื่องที่ซ่อมอ่ะอย่างเครื่องผมก็เป็นนะ เครื่องที่ซ่อมอ่ะ ไม่ได้ช่างอ่ะไม่ได้ใช้น็อตเดิม
อืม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 
ใช้น็อตเหล็กน็อตอะไรธรรมดามาใส่หัวขึ้นสนิมผุคราวเนี้ยเวลาจะแกะอีกทีอ่ะน็อตคาอยู่ในนี้เลยนะครับพวกนี้ก็ต้องศึกษาถอดดูให้หมดนะฮะ
หนักเลย ใช่ ใช่
ถ้าเครื่องใหม่ๆเงาเงาน็อตยังเงาอยู่ เปอร์เซ็นต์ดี
เปอร์เซ็นต์ดี
หัวเทียนเรือแท้ๆแพงนะบอกให้
แพงครับ
หัวละมีหกเจ็ดร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยเลยนะ แปดหัวโดนเข้าไปเหงื่อแตกเลยผมอะ
ครับประมาณนี้
นะ
อือฮึ
ต่อไปก็คือ เราดูเครื่องเป็นแล้วใช่ไหมครับดูสภาพตัวเรือเป็นแล้ว
อ๋ออีกอันหนึง
อ่ะ
สำหรับตัวเครื่องกับตัวเรือสำหรับเครื่อง outboard เลยคือ
อ่ะอ่ะ
transom
อ่ะ
transom คือแผ่นตรงนี้
อืม
ซึ่งบางทีปีเรือที่มันเก่ามากๆอ่ะตัวแผ่นตรงเนี้ยมันจะผุหรือบางทีการที่เราใส่แรงม้าเกินไปตัวเรืออะไรเงี้ยอย่างลำเนี้ยวางเจ็ดสิบแล้วบอกว่าเฮ้ยยางแรงมาก
อ่า มันจะผุนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ อ่ะดูดูดูอันนี้อันนี้ง่ายกว่า
อ่า
อันนี้อันนี้ก็คือทันซัมเหมือนกัน
ใช่ ใช่
เนี่ยแผ่นเนี้ยที่เครื่องเกาะเนี่ยถ้าผุแล้วโดนเครื่องดันเยอะๆจะแตก
ใช่ ใช่ใช่ครับก็จะร้าวแตกอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
หรือบางทีมันมีการการที่มันมีน้ำเข้าไปเนี่ยตัวเนี้ยมันอาจจะยวบได้เราก็ลองกดกดดูถ้าสมมติว่ามันเผยเผยออกมาแสดงว่าเออก็ก็ไม่สิทธิ์ที่เราจะต้องเข้าไปซ่อมเพิ่มละในกรณีที่เราซื้อเรือลำนั้นมาแต่ลำนี้ยังดีอยู่นะ
อืม อ่า อ่า อ่านี่
<laughs> ดีอยู่
นี่นี่เป็นเรือที่ทุกคนโปรดปรานนะเนี่ย
อ่าใช่ใช่
เอสอาร์ วี เนี่ย
รุ่นนี้ซื้อง่ายขายคล่องครับ เอส อาร์วี
ใช่ แล้วลำวันนี้เขาขายอยู่เท่าไหร่นะแสนแสนเก้า
ราคาไม่แพง
อ่าแต่มันเป็นเครื่องสองจังหวะไง
อืม ใช่ ครับ
เราไปเดินดูทางนู้นดีกว่าครับฟุกแล้วอีกอันหนึ่งนะครับภายในฟุก
ครับ
ภายในส่วนมากเรือเนี่ยก็จะเป็นเบาะ
ใช่
ใช่ไหมครับคุณต้องนั่งดูเบาะว่า
อืม
ตะเข็บอะไรเนี่ยปีแตก
อืม ใช่
อะไรไหม
คือสำหรับผมอะการซื้อเรือมือสองคือการยอมรับ
อืม
คือเราอย่างแรกเลยต้องบอกว่าเราไม่ได้ซื้อเรือใหม่เพราะฉะนั้นบางอย่างอาจจะไม่ได้ถูกใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ว่าเราอะรับได้หรือเปล่า
อืม อ่า ใช่
อย่างการตรวจเรือผมลำหนึ่งผมก็จะดูเลยว่าเอ้ย อันเนี้ยสมมติอันนี้เคยทำสีมาผมรับได้หรือเปล่า
อืม
อันเนี้ยเบาะขาด
อืม
ผมจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมผมรับรับได้หรือเปล่า
อ่าไม่ใช่ว่าเบาะขาดแล้วคุณไม่ซื้อเรือลำนั้นนะ
อืมอืม
คือมันสามารถซ่อมได้
ใช่ครับ
นะครับเบาะมันซ่อมได้แล้วคุ้มค่ากับค่าซ่อมไหมอย่างเช่นเบาะสีไม่ชอบอยู่แล้วอ่ะเป็นทุนนะครับแล้วเบาะขาดด้วย
อืม โอ้จังหวะดีเลย
จังหวะดีกูจะเปลี่ยนสีเลย
อ่าใช่
อ่านะครับมันก็เป็นไปได้
ใช่
นะครับเรื่องเบาะ
อย่างนี้ยังเบาะสวยอยู่
แต่ตอนนี้เบาะหนังนอกของเราก็มีแล้วนะ
ใช่ครับ
เออแต่ต้องบอกว่าราคาสูงนะ อาจจะตกใจได้ แล้วก็ดูพื้นดูอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่
อ่าภายในเรือจริงๆภายในเรือดูไม่
ดูไม่ยาก
ตัวเรือดูกับไอ้ภายในเรือดูไม่ยาก
ใช่ อีกอันหนึ่งที่มีผลกับตัวราคาเรือคือเรื่อง
นะครับ
accessory
อ่า
ซึ่งอ่ะสำหรับคนขาย
อืม
บางทีการที่เราสมมติติดไฟใต้น้ำเพิ่มไปอันหนึ่งอาจจะไม่ได้เพิ่มมูลค่าตัวเรือ
อืม อืม
ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว บางลำที่ติด accessory เยอะมากอย่างเช่นติดไฟใต้น้ำติด จีพี
อืม
เอส ติด Water Guide อะไรพวกเนี้ยคือมันมันก็เพิ่มมูลค่าตัว
อืม
ตัว accessory ตัวตัวเรือไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืม แต่ผมย้ำให้อีกอย่างถ้าคนคุณเป็นคนขายนะ
อืม
ไอ้พวกนั้นอ่ะคุณหั่นลงไปเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมใช่
นะครับคุณอย่าคิดว่าผมติดมาแสนหนึ่งนะคุณจะบวกตัวเรือแสนหนึ่ง
ไม่ใช่อืมใช่
เรือคุณจะอยู่ไม่ได้ คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงแล้วนะ
อ่าใช่
นะครับเพราะฉะนั้นคนจะซื้อก็อีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเขาติดมาแล้วคุณจะได้กำไรตรงนี้เยอะขึ้นนะครับ
ครับใช่
โอเคไปเดินดูตรงนู้นต่อ
อือฮึ
ตอนนี้เรือมันก็มีสภาพใหม่สภาพเก่าใช่ไหมครับเรามาคุยกันถึงเรื่องราคา
อืม ครับ
คุณต้องยอมรับว่าถ้าสมมติอย่างเงี้ยเรือใหม่
อืม
เรือสภาพใหม่
คือ
ราคาเขาก็ต้องสูงขึ้น
ใช่คือซื้อเอาง่ายๆว่าอย่างพวกเรือที่มันใหม่ขึ้นมาเนี่ยคือซื้อไปเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว
อืม อ่า
อ่า
นะครับคือได้สภาพเหมือนใหม่เอาง่ายๆว่าตั้งไว้ว่าเครื่องยังไม่ถึงร้อยชั่วโมงหรือร้อยกว่าชั่วโมงอย่างเงี้ยคือสภาพมันใหม่มากนะครับแต่ว่าราคาคุณก็ต้องทำใจว่าว่าเออคุณจะต้องซื้ออาจจะซื้อถูก
อ่า ใช่ ใช่
drop ลงได้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อะไรประมาณนี้นะครับอาจจะโชคดีได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเรือเก่าอาจจะลดลงเกินห้าสิบก็มี
อืมครับ
อย่างเช่นลำนี้
เบไลเนอร์
ลำนี้สี่สี่แสนสี่แสนห้า
อืม อ่าอย่าง
เบเรเนอร์เบาะทำเบาะให้ใหม่เนี่ย
อย่างนั้น ใช่สำหรับผมผมจะมองว่าเอ้ยอันเนี้ยผมซื้อในมูลค่านี้ไปเนี่ยผมไม่ต้องทำเบาะใหม่แล้วนะผมเหมือนได้เบาะใหม่เลย
อืม อ่า อ่า
อ่าจุดหนึ่ง
แล้วสภาพสีดู
ใช่
นี่เขาขัดมาในในระดับหนึ่งแล้วนะเนี่ย
อืมครับ แล้วก็พวก trailer ด้วยเหมือนกัน
trailer อ่าลองดู trailer trailer โอเคไหม
อ่า
trailer ตัวนี้ชุบ zinc นะ
ใช่ เทรลเลอร์ก็มีผลกับตัวราคาเรือเหมือนกัน
ใช่
เรือที่มีเทรลเลอร์อลูมิเนียมก็จะราคาสูงกว่าเรือที่เป็นเทรลเลอร์เหล็กครับ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
อ่าเรามาดูเครื่องนะครับ
ครับ
สมมุติลำนี้สี่แสนห้าซื้อได้ไหม
อือฮึ
แล้วบอกซื้อไม่ได้เขาจะด่าผมไหม
<laughs>
<laughs> โอเคสภาพเครื่องสภาพหางก็
อ่าฮะ
เดี๋ยวมีน้ำมันไหมก็ไม่มีเท่าไหร่
อ่า
มีฝุ่นๆหน่อย
ครับ อือฮึ
อ่ะอันนี้พอดูอย่างนี้แล้วปั๊บ ตัวเรือชอบ
อืม
อ่าดูหางดูเปิดไปเปิดดูเครื่องแล้วอ่ะโอเค
ครับ
เครื่องดีขั้นต่อไปก็คือขอลองเรือ
ลองเรือครับ ใช่ครับสำคัญมาก
นะครับ อ่าคุณต้องลองเรือเพื่อฟังเสียงเครื่อง
ใช่
นั่นแหละ
คือผมผมจะย้ำกับลูกค้าทุกคนอืม
ซื้อเรือต้องลอง
ใช่ซื้อเรือต้องลองครับยังไงก็ต้องลองคือการลองเรือไม่ใช่แค่ว่าเราฟังเสียงเครื่องอย่างเดียวอีกส่วนหนึ่งคือเราก็ดูความร้อนดู
อ่า อืม อืม
อย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยฮะถ้าเรือที่มีปัญหาบางทีเราเร่งไปเครื่องดับเลยเออใช่มันจะฟ้องเลย
อ่าฮะ มันจะฟ้อง มันจะฟ้องเดี๋ยวมันจะฟ้องวันนั้นเลยคือไม่ใช่ลองเรือวิ่งปื๊ดต้องกลับนะ
ใช่
เอาสักสิบนาทีก็ยังดี
อ่าใช่
นะครับวิ่งวิ่งยาวๆวิ่งรอบสูงสักนิดนึงวิ่งสักสิบนาทีก็ยังดีนะครับ
อืม แล้วแล้วก็ต้องบอกว่าอีกอีกปัจจัยหนึ่งคือ การลงเรือจริงๆแล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายเกือบทุกเจ้าแหละจริงๆผมรู้สึกว่าเออก็ก็ให้เขาไปเถอะเพราะเราก็มาลองเรือ
อืม อืม ต้องให้ ต้องให้
ต้องจ่ายค่าน้ำมันเขาต้องจ่ายค่าขึ้นลงเขาต้องจ่ายค่าคนใช่จริงๆผมมองว่ามันไม่กี่บาทแล้ว
ค่าล้างอีก อืม
และการลงลองเรือถ้าสมมติเราซื้อลำนั้นจริงๆอ่ะผมว่าเราก็ดีลกับเขาได้นะเอ้ยถ้าซื้อลำเนี้ยขอแบบไม่คิดค่าลองเรือได้ไหมผมเชื่อว่าหลายๆเจ้าอ่ะเขาไม่คิดหรอกครับ
อืม
อ่า
คืออย่างนี้บางทีอ่ะ เอาเอาส่วนตัวผมนะสมมติผมขายเป็นคนขายเรือลำนี้นะ
อืม อืม
สมมติฟุกจะมาลองเรือใช่ไหม
อืม
ผมบอกฟุก ค่าลองห้าพันนะแต่ถ้าฟุกเอาไอ้ห้าพันเนี่ย
อืม
ไปหัก
อ่าใช่
นะครับ
ใช่
ถ้าฟุกไม่เอา แล้วเป็นอย่างนี้หลายๆคนอีกค่าน้ำมันค่าขึ้นลงค่าล่างผมโดนหลายหมื่นเลยนะเจ๊งนะ
<laughs> เจ๋ง ใช่ชั่วโมงเรือสูงขึ้นอีกขายเรือยากขึ้นอีก
อ่า นะครับอันนี้เป็นอีกอันหนึ่ง
อ่า ใช่
ที่คนซื้อเรือบางทีต้อง
อืม
ต้องเข้าใจเขาด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ครับ
ก็คือต้องลองแล้วก็จ่ายเข้าไปเถอะ
อืมใช่
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือก่อนที่ซื้อคุณต้องชอบเป็นก่อนเรือ
ครับ อืม
นะครับถ้าอยากจะรู้ว่าตัวเองชอบไหมคุณเช่าเรือก่อน
อืม
อย่างเช่นสมมติฟุกเขามีให้เช่าคุณมาเช่าเรือฟุกลองขับดูก่อน อ่าไปกับกัปตันเขาอะ
อ่าครับ
อ่าบอกกัปตันขอลองขับหน่อย
อ่า
อ่ารู้ว่า feeling ตัวเองกูชอบเรือไหมถ้าไม่ชอบอย่าไปซื้อ
อืม
นะครับเช่าแบบนี้ก่อนยอมเสียเงินเช่าไปเลย
อืม
นะครับอ่าประมาณนั้นแล้วเมื่อกี้เราพูดกันถึงราคาใช่ไหมฟุกแล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันควรจะราคาเท่าไหร่
อ่าครับ <laughs>
ใช่ไหมอ่ะผมบอกเทคนิคไม่รู้ฟุกจะยอมให้บอกหรือเปล่านะแต่
อ่า เอาดอกได้เลยครับดอกได้เลย
แต่ผมบอก
อ่า
<coughs> เอาสำหรับผมเองนะผมไม่รู้ฟุกทำแบบนี้หรือเปล่านะ
อ่า
ผมจะไปดู Boat Trader boat อะไรของเมืองนอกว่าราคาเมืองนอกเท่าไหร่
อืม
แล้วก็เอามาคูณเป็นเงินไทย แล้วก็เผื่อค่าส่งไว้หน่อย
อ่าใช่ครับ
อันนั้นคือต้นทุน
อืมใช่
ถูกไหม
ถูกครับ
อ่านั่นคือราคาต้นทุน
เพราะว่าเวลาเวลาเวลาผมขายเรือผมก็บอกลูกค้าเหมือนกันว่าเอ้ย
ว่าอ่ะ
ลำเนี่ย ลองดูเลยว่าเรือมือสองที่ในตลาดตอนเนี้ยเทียบกับนำเข้ามา
อืม อืม
ลำไหนอะคุ้มค่ากว่ากัน
อ่า
อ่าแต่ว่าเราไม่ใช่ว่าเราเอาราคาเรือมาอิงอย่างเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นคนขายขายไม่ได้หรอก
อืม อ่า
เอาราคาเรือมาอิงเสร็จปุ๊บดูสภาพเรือด้วยดูชั่วโมงเรือด้วยเพราะเรือแต่ละลำมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม ไม่เหมือนกันสภาพไม่เหมือนกัน
ใช่
นะครับ
และก็เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชุดแต่งไม่เหมือนกันด้วยนะ
ใช่ อีกอันหนึ่งคือการซื้อเรือเมืองนอกเหมือนกับเราซื้อรูปภาพ
อืม
แต่ว่าการที่เรามีเรือในเมืองไทยเลยคือเราซื้อเรือที่เราเห็นณตอนนี้เลย
เห็น ได้ลอง
ได้ลองเลยแล้วเราไม่ต้องรอสองสามเดือนในการนำเข้ามา
อ่า
อ่าฮะ
ก็ผมจะบอกต่ออีกนิดนึงนะที่พูดฟุกพูดออกมา
อ่าอ่า
คือซื้อมาแล้วเจ็บเยอะนะ
อ่า <laughs>
<laughs> คือซื้อมาแล้วยังซ่อมไม่จบอะไรอย่างเงี้ยต้องมาซ่อม
อ่าครับ ใช่
อ่าบางที surveyor เขามี surveyor คือไปลองแล้วแต่ว่าบางทีมันหลุด
อ่าใช่ ใช่ครับ
นะครับมันมีหลุด
อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งที่คนเทียบกันคือจะเทียบราคาเรือเป๊ะๆเลยกับเรือตอนนี้ไม่ได้ไม่ตอนที่มีอยู่เลยไม่ได้เพราะว่าบางทีมันต้องเทียบด้วยนะเว้ยการนำเข้าเรือมันมีค่าตู้มีค่าโน่นค่านี่อีกเยอะพอสมควรเลย
อืม ใช่ใช่เยอะเยอะเยอะ
ใช่
นะครับ
สมมติอืม
เอาเอาเรียกบวกเอาไว้ประมาณสองแสนกว่าอย่างเงี้ยแล้วแต่ขนาดเรืออีกนะ
เกินประมาณสี่
สี่
สี่ประมาณสามสี่อ่ะประมาณนี้
กี่ฟุต
สามสี่แสนบวกไปสามสี่แสนก็ประมาณ
ยี่ห้ายี่หกฟุต
เอ้ยประมาณประมาณใช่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 ก็เข้าตู้มา
ขึ้นได้ อ่า
อ่าฮะ
คือไอ้สองสามแสนคือบางทีอ่ะผมพูดอย่างนี้ก่อนเรือที่จะถูกจะแพงอ่ะบางทีของฟุกอ่ะ สมมติตู้มัน ตู้มันสมมติใส่ได้สี่สิบฟุต
อืม อืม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 
อย่างนี้นะผมประมาณนะแล้วคุณซื้อเรือยี่สิบฟุตสองลำค่าตู้มันหันครึ่ง
อ่าใช่ อืมใช่
มันก็จะถูกลงมาแต่ถ้าสมมติคุณซื้อยี่สิบห้าฟุตจะใส่อะไรก็ไม่เข้าแล้วคุณก็ต้องยอมเสียเต็มๆนะครับ
ใช่ครับ อ่าครับผม
ไปเดินไปตรงนู้นต่อฝนจะตก ตอนเนี้ยทุกคนก็รู้แล้วว่า เวลาจะหาเรือ เทียบราคาควรจะทำยังไงนะฟุก
ครับ
แต่ผมบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การที่เรามีเรืออยู่ที่นี่ ได้ลองใช่ไหมครับได้เห็นตัวจริงเป็น ได้จับได้รูปได้คำดียังไงก็ดีกว่าไปซื้อเรือนอก
อืม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่เขาขายขายกันอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
คุณสามารถเห็นคุณสามารถต่อรองสามารถลองวิ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลามีงานเงี้ยถ้าใครหาควรควรจะมามาดูสักหน่อย
ครับ สำหรับผมผมผมอยากเชิญทุกคนมานะเพราะผมรู้สึกว่าการที่เรามาดูเรือเราไม่ได้มีตัวเลือกแค่เฉพาะบริษัทนี้บริษัทเดียว
อ่า ใช่
แล้วก็มีเรืออีกหลายลำแม้กระทั่งว่าเอ้ยเรือเจ้าของขายเองก็มี
อืม อ่า
เรือที่เป็นบริษัทใหม่ขึ้นมาก็มีหรือเป็นบริษัทเก่าๆที่อยู่มานานแล้วก็มีเหมือนกันครับ
อ่า อืม
อ่าฮะ
เนี่ยคือมีมีหลายมีหลายลำนะที่เจ้าของขายเอง
ครับ
อย่างซีเลลำนู้นเจ้าของก็ขายเอง
ใช่
นะครับแล้วก็จบได้ด้วยอย่างสมมุติอย่างคณาอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือนำเข้ามาจากอเมริกา
ใช่ครับใช่ครับใช่ฮะ
นะครับแล้วก็พอเอาเข้ามาก็มา service แล้ว
ใช่ service เรียบร้อยครับคือ
อ่า
ทุกลำที่ขายผมมั่นใจว่าเป็นเรือที่พร้อมใช้งานครับ
อ่า
อ่าฮะ
นะครับพร้อมยังเอาอย่างนี้อย่างนี้ก่อนไอ้นี่ก็เป็นเรือที่มาจากอเมริกาเหมือนกัน
อือฮึ ใช่ครับใช่ฮะ
นะครับ <coughs> ก่อนมาเนี่ยในคลิปโปรโมทผมก็มีว่าเขากำลัง service พวงมาลัยอยู่
อืมอืมใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นซื้อเรือแบบนี้คุณจะได้คุณภาพดี ดีกว่าอืม แม่งพูดไปพูดมากระทบดีกว่าไปซื้อเรือกับเจ้าของโดยตรง
อ่าอ่าอ่า
เพราะบางทีเจ้าของโดยตรงก็ไม่สามารถที่จะมานั่งเช็ค
อืมละเอียด
ละเอียดละเอียดได้
ใช่
นะครับไม่ใช่ว่าเรือเขาไม่ดีนะอ่าคือเขาไม่สามารถเช็คคุณก็ต้องทำใจนิดนึง
อ่า ผมเองขายผมก็ต้องทำให้ดีเพราะว่าการที่ผมขายไปลำหนึ่งผมไม่ได้ขายแค่ลำนี้แล้วจบเลย
อ่า อืม
ผมก็ต้องรักษาชื่อเสียงไว้ผมด้วยไว้ด้วยเหมือนกันอ่า
ใช่ นะครับ
อันนั้น
ก็จริงๆแล้วพอจบงานนี้คุณก็ลองไปตามดูที่คณาเขาก็จะมีเพจมีอะไรชอบเรือหน่อยคุณวิ่งไปดูที่บ้านเรือเล็ก
ครับ
นะ
อือฮึ
ส่วนเรืออีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างสมมติเรืออย่างเงี้ย
ครับ
จะถูกจะแพงอยู่ที่แบรนด์ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับอย่างเรือขนาดเดียวกันปีเหมือนกัน
อืม
คนละแบรนด์ราคาก็ต่างกัน
ใช่ครับ
อ่าสมมติผมเทียบของฟุกอย่างซักดอตัวนี้ตัวราคาเท่าไหร่สองเครื่องนะสองเครื่อง
ครับ ตัวนี้หกจุดสองเก้าครับเรือใช้ไปแค่ปีเดียว
หกจุดสองเก้า ปีเดียวถ้าถ้าใหม่เท่าไหร่
แล้วก็ ถ้าใหม่ตัวนี้น่าจะเจ็ดล้านครับใช่
อ่า
แล้วก็ติดอ c เซสซอรี่เยอะไปเยอะไปเยอะมาก
อืม
มีกล้องไซโอนิกกลางคืนตัวหนึ่งก็หลายหมื่นเลย
อ่าหกหมื่น
มีไฟอ่า
ไฟ searchlight
มี มีซิปเวกตัวหนึ่งเป็นแสนแล้วก็
อ่า
ติดจอเพิ่มสองจอติดพื้น อี วี เอ ทำนู่นทำนี่โอ้โห
อืมอืม
เยอะมากครับ
นะครับ เนี่ยเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็จะนี่ถือว่าลดลงมาเป็นล้านเลยนะ
รถเป็นล้านครับ
อ่าลดเป็นล้าน
<laughs> ฮะ
นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคิดคราฟ
ครับ
คิดคราฟตัวเนี้ยฟุตอ่ะมันยี่สิบหกฟุต
ครับ
ถ้าผมไปเทียบกับแซกดอเมื่อกี้
อ่าฮะ
จริงๆอันเนี้ยเขาเป็นเรือ demo ใช่ไหม
ครับ
ราคาเริ่มต้นเขาอะเมื่อกี้แซกดอเท่าไหร่นะ
หกจุดสองเก้าครับ
หก ไม่ไม่ไม่ราคาขายมือหนึ่ง
เออเจ็ดล้านครับอ่าฮะ
เจ็ดล้าน ตัวนี้ยี่สิบเจ็ดฟุตเหมือนกันแต่พรีเมียมคนละยี่ห้อ
ครับ
ตัวนี้สิบเอ็ดล้าน
อืม
ขนาดเท่ากันและเครื่องเดียว
ครับ
ไอ้นั้นสองเครื่อง
อันนั้นสองเครื่องอ่าฮะ
นะครับ แต่ว่าพอไปเป็นมือสองเขาดำลดลงมาเหลืออยู่เจ็ดล้าน
อ่า
หายไปสี่ล้านเรือยังปีใหม่ๆอยู่นะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมจะให้มาดูก็คือ
ใช่ ครับ
แบรนด์เรือด้วยแต่ว่าต้องพูดคำว่าความเนี้ยบ
อืม
วัสดุที่ทำผิดกัน
อืม
นะครับต้องยอมรับตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคนไหนอยากเล่นคุณต้องดูหนึ่งงบประมาณก่อน
อืม อืมครับ
สำคัญคุณสมมติคุณมีอยู่ล้านหนึ่งไปดูเรือที่งบประมาณหนึ่งล้านแล้วต่อลงมา
อืม อืม
นะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแนะนำคืออย่าซื้อเรือแบบโหนเงินหมายถึง สมมติว่าผมมีเงินอยู่ล้านหนึ่งใช่ไหมครับโฟกบอกลำนี้ล้านสองพี่
อ่า อ่า
ถ้าอีกสองแสนคุณต้องไปดึงเงินจากที่อื่นมา
อืมอืมอืม
ไม่ควร
มันจะเล่นไม่สนุกแล้ว
ใช่เพราะอย่าลืมพอคุณมีเรือปั๊บคุณจะต้อง
อ่า
ค่าน้ำมันคุณจะอีกเยอะเลย
อ่าใช่ใช่
นะครับมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เข้ามาอีกเยอะ
ครับ
อย่าโหนงบโอเควันนี้ไปดีกว่าขอบคุณโฟกมากครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ